สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูทาร์ตกล้วยหอมค่ะ สูตรนี้แป้งทาร์ตหอมอร่อย คัสตาร์ดเนื้อเนียนละมุน อร่อยแล้วก็ทำง่ายเหมือนเดิมค่ะ เราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นทำแป้งทาร์ตก่อนนะคะพลอยใช้แป้งอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ ผงอัลมอนด์ ยี่สิบ กรัมน้ำตาลไอซิ่ง ห้าสิบ กรัมค่ะ ผงวานิลาครึ่งช้อนชา เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ร่อนทุกอย่างรวมกันได้เลยนะคะ พลอยใช้เนยจืด เก้าสิบ กรัมค่ะ หั่นเนยเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ และเนยยังต้องมีความเย็นอยู่ ค่อยๆสับเนยแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนได้ลักษณะเหมือนทรายเปียกแบบนี้เลย ใส่ไข่ไก่ สี่สิบ กรัมค่ะ วิธีนะคะใช้ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็ตีให้ไข่แดงกับไข่ขาวรวมกันค่ะ เสร็จแล้วเอามาชั่งน้ำหนักค่ะ ให้ได้ สี่สิบ กรัมผสมให้เข้ากันได้เลย พอใส่ไข่ไก่แล้วตัวแป้งทาร์ตของเราจะจับตัวเป็นก้อนมากขึ้นนะคะ พอได้แบบนี้แล้วค่อยๆใช้มือผสมแป้งให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ เราจะไม่นวดนะคะ ใช้วิธีการกดๆค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันให้เข้ากันแบบนี้เลย ทำจนหมดเม็ดแป้งเลยนะคะ พอเราได้แป้งแบบนี้แล้วให้ใช้แลบค่ะ แลบให้ทั่วแป้งแบบนี้เลย เราจะนำไปแช่เย็นนะคะ อย่างน้อย สามสิบ นาทีค่ะ ให้แป้งทาร์ตของเราเซ็ตตัว วันนี้พลอยใช้พิมพ์ขนาด เก้า นิ้วนะคะ เพื่อนๆจะรีดแป้งให้เป็นแผ่นก็ได้นะ หรือจะเอาแป้งมากรุที่พิมพ์แบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ส่วนฐานเรียบเสมอกันและอย่าให้หนาเกินไปค่ะ ถ้าของใครรู้สึกว่าแป้งเหลวหรือนิ่มเกินไปนำไปแช่เย็นเพิ่มได้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วให้ใช้ส้อมค่ะ จิ้มให้ทั่วแป้งทาร์ตของเราเลย แป้งเราจะได้ไม่พองนะคะ จิ้มให้ทั่วเลยค่ะ พอใช้กระดาษไขนะคะนำมาตัดแบบนี้ได้เลย วางลงไปเลยค่ะ พอใช้หินทับทาร์ตนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีสามารถใช้ข้าวสารหรือถั่วแทนได้ค่ะ นำเข้าอบไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ ครบเวลาเอาหินออกแล้วอบต่ออีก สิบ นาทีค่ะ ไฟและเวลาตรงนี้ปรับตามเตาของเพื่อนๆอีกทีนึงนะคะ พอสุกนะคะ แป้งทาร์ตจะหน้าตาแบบนี้เลย หั่นกล้วยหอมเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เรียงให้ทั่วแป้งทาร์ตได้เลยค่ะ วันนี้พลอยเลือกใช้ Shine Road Tart Cream Filling กล่องสีน้ำตาลกล่องนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำทาร์ตไข่สำเร็จรูป เป็นตัวช่วยในการทำคัสตาร์ดวันนี้เลย ลดเวลาแล้วก็ลดต้นทุนดีมากๆค่ะ ตอนนี้เขามีแพ็กเกจใหม่แล้วนะคะ กล่องเล็กขนาด สี่ร้อยห้าสิบสี่ กรัมค่ะ ขนาดกำลังดี เหมาะสำหรับใครที่อยากลองใช้ลองทำทานที่บ้านเลย ตัวนี้เขาจะแช่ฟรีซมานะคะ ก่อนใช้ต้องนำมาละลายเป็นน้ำก่อนนะ พอใช้น้ำทาร์ตไข่ Shine Road เทลงไปในแป้งทาร์ตแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้รสชาติอร่อยหวานกำลังดี เนื้อเนียนละมุนแล้วก็กลิ่นหอมนมมากๆ ไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มเลยค่ะ นำเข้าอบไฟ สองร้อย องศาไฟบนล่างนะคะ ประมาณ ยี่สิบ ห้าถึงสามสิบ นาที ไฟและเวลาตรงนี้ปรับตามเตาของเพื่อนๆได้เลยค่ะ ดูที่สีของทาร์ตนะคะว่าอยากให้ได้เข้มแค่ไหน เสร็จแล้วเอาออกมาพักให้เย็นได้เลยค่ะ เพื่อนๆจะราดน้ำผึ้งเพิ่มหรือทานคู่กับคาราเมลก็อร่อยเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูทาร์ตกล้วยหอม สูตรนี้อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เคล็ดลับความอร่อยและตัวช่วยสำคัญของวันนี้คือ Shine Road Tart Cream Filling หรือน้ำทาร์ตไข่กล่องสีน้ำตาลตัวนี้เลยค่ะ ที่ช่วยให้เราทำเมนูนี้ได้สะดวกและอร่อยมากขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาทำคัสตาร์ดเองเลย รสชาติอร่อยหอมนม หวานกำลังดี พออยากแนะนำให้เพื่อนๆลองใช้น้ำทาร์ตไข่ Shine Road กล่องนี้กันนะคะ สามารถหาซื้อน้ำทาร์ตไข่ Shine Road ได้ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่เลย หรือจะสั่งผ่าน เค ซี จี ออนไลน์ก็ได้ค่ะ ถ้าลองทำแล้วแวะมาอวดผลงานให้พลอยชมบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ